สวัสดีครับวันนี้จะพาไปอัปเดตนะครับการสร้างพระนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับซึ่งทางวัดป่าวังน้ำเย็นก่อนหน้านี้ได้มีการประกวดกองยาวนะครับเนื่องในโอกาสที่ฉลองอายุวัฒนมงคลของ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับหลังจากนั้นก็ทาง ผู้สร้างพระนั่งเมืองก็ได้หรือนั่งร้านออกนะครับทำให้เห็นพระเศียรของ พระนั่งเมืองที่ขนาดใหญ่สูงแล้วก็สีเหลืองทองอร่ามสวยงามครับเดี๋ยวพาชมนะครับพื้นที่ที่มีการสร้างพระนั่งเมืองล่าสุดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับเดี๋ยวพาชมพื้นที่เลยครับไปเลยครับ ครับหลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับในวาระฉลองอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับทางทีมช่างก็ได้รื้อนั่งร้านที่อยู่พระเศียรของพระนั่งเมืองที่สูง 168 เมตรออกนะครับเพื่อที่จะให้เห็นพระเศียรนะครับ เป็นรูป หน้าที่ชัดเจนนะครับอย่างที่เห็นในภาพก็จะเป็นสีเหลืองทองอลามนะครับ ผ่านไปผ่านมาค่อนข้างที่จะเรียกว่าโดดเด่นเป็นสง่าครับตรงนี้ก็จะมองจากพอเข้าไปวัดป่าวังน้ำเย็นเลยก็จะมองเห็นทันทีเลยนะครับเพราะว่า ตั้งอยู่สูงเด่นเป็นสง่าเลย นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ด้านพระเกศนะครับที่มีการหล่อไว้เป็นบางส่วนครับที่นำมาแสดงให้เห็นนี่คือทางทีมช่างนะครับได้เอามาตั้งเรียงไว้ที่ด้านหน้าของ พระเศียรนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วในสีเหลืองทองอร่ามมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยครับอันนี้ ถ้าเทียบกับตัวคนแล้วนี่ตัวคนนิดเดียวนะครับ นี่ครับขนาดครับตรงพระเศียรนะครับซึ่งพระเศียรเองก็ต้อง ยกไปที่ สถานที่ก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสร้างพระเศียรนะครับซึ่ง เมื่อสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์นี่ก็ทำให้สีสันนี่ค่อนข้างสวยงามเลยครับก็อยากให้นักท่องเที่ยวณตอนนี้ก็คือสามารถมา ชมได้นะครับเพราะว่าไม่มีนั่งร้านนะครับอาจจะพักช่วงทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อทำ พระเกศที่เป็น เนี่ยครับตรงนี้ครับซึ่งเป็นลักษณะก้นหอยนะครับต้องทำไว้จำนวนเยอะๆเพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็จะใส่จุดแบบนี้ ที่เป็นพระเกศเนี่ย จำนวนมากเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังที่มีการติดตั้งนะครับติดตั้งไว้บางส่วนนะครับแต่ยังไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะครับตัวอย่างการติดตั้งพระเกศนะครับพระเกศที่มีการ ซึ่งทีมช่างเองก็ทำจุดนี้ไว้แหละเพื่อที่จะให้เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับเห็นในภาพก็จะมีการติดตั้งเป็นบางส่วนแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับที่เห็นก็จะสียังไม่เหลืองทองเหมือนข้างหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ ครับส่วนบริเวณด้านข้างกันนะครับก็จะเป็นการก่อสร้างนะครับอาคารพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่คำพันธ์และก็หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับซึ่งการก่อสร้างก็เรียกว่าคืบหน้าไปเยอะเหมือนกันครับซึ่งถ้าดูภาพรวมแล้วภาพออกมาจะสวยมากนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายมุมที่เป็นการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ยครับมองจากมุมนี้ครับสวยงามมากเลยครับซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งทีมช่างเร่งนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมช่างก็ เหมือนกับมีบันไดมีอะไรสามารถ ต่อขึ้นไปเพื่อที่จะดูส่วนข้างบนได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตไม่ไปรบกวนทีมช่างนะครับเราก็จะอยู่แต่ภายนอกนะครับแต่ว่าคือก็คืบหน้าไปเยอะครับการก่อสร้าง ศาลาพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ครับ ส่วนด้านการก่อสร้างสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหอพระไตรปิฎกครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับก็ทีมช่างก็ได้ตั้งที่เห็นเป็นโครงเนี่ยครับเป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่ซึ่งเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งทราบว่าเป็นหอพระไตรปิฎกนานาชาตินะครับเดี๋ยวจะ เดินไปใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นถึงขนาดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ คนแล้วก็คือเสาไม้นี่ขนาดใหญ่เลยครับแล้วก็โครงสร้างนี่ก็เป็นด้านบนจะเป็นเหล็กตัวไอนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นเสาไม้2ต้นนะครับซึ่ง เราได้นำทางวัดได้นำมาจากประเทศลาวนะครับ ซึ่งก็มีมูลค่าค่อนข้าง เยอะครับก็หลายสิบล้านนะครับเฉพาะไม้2ต้นนี้ครับ ซึ่งเป็นไม้ที่มีเขาเรียกว่า อายุนะครับอายุ แล้วก็ ต้องบอกว่ากว่าที่จะเป็นไม้ขนาดนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับทางพระนั่งเมืองที่สูง168เมตรแล้วก็ศาลาอาคารพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อ คูณปริสุทธโธและก็หลวงปู่คำพันธ์นะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านพระ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับเนี่ยครับภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับส่วนนี้เป็นพระเกศที่อยู่ส่วนบนสุดนะครับตรงนี้เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับจากจุดตรงนี้ก็จะสามารถมองเห็นสิ่งก่อสร้างหลายๆอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นศาลาอาคารพิพิธภัณฑ์แล้วก็พระนั่งเมืองที่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นค่อนข้างที่จะเป็น ภาพที่สวยงามครับก็ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวมหาสารคามแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่จะได้มาเขาเรียกว่าเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง สืบทอดมายาวนานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพเก่านะครับซึ่งทางเราได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ทีมช่างจะมีการรื้อนั่งร้านออกนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับเนี่ยครับภาพนี้ก็จะถ่ายวันที่มีการฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านหลวงพ่อสุริยันเลยนะครับซึ่งทีมช่างวันนั้นเองก็ทำงานไปนะครับเรียกว่าการประกวดกองยาวหรือกิจกรรมต่างๆของวัดป่าวังน้ำเย็นก็ดำเนินกิจกรรมกันไปนะครับทางทีมช่างก็ทำหน้าที่ของตนเองครับวันนั้นครับ ซึ่งภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดนะครับของการสร้างพระนั่งเมืองนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความละเอียดครับทุกจุดนี้ก็ต้องผ่านการขัดเกลาก่อนนะครับซึ่งต้องใช้ทีมช่างปีนนั่งร้านแล้วก็ ขัดเป็นส่วนๆไปครับเพื่อให้งานออกมาในสมบูรณ์ที่สุดครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับของการสร้าง พระนั่งเมืองการสร้างหอพระไตรปิฎกและก็การสร้างอาคารศาลาพิพิธภัณฑ์หลวงปู่คำพันธ์และก็หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับการสร้างพระนั่งเมืองนะครับให้เห็นเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะให้ทางผู้ติดตามเนี่ยได้รับทราบข่าวสารของการสร้างพระนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับเราก็จะมาอัปเดตตลอดครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ เราได้ทำการอัปเดตนะครับกิจกรรมของวัดป่าวังน้ำเย็นต่อไปนะครับแล้วก็นี่เป็นส่วนต่างๆที่มีการก่อสร้างนะครับเรียกว่าเป็นการก่อสร้าง หลายๆจุดพร้อมๆกันนะครับนี่ก็เป็นรู้สึกจะเป็น เก้าอี้ขนาดใหญ่ที่เอามาจากไม้อีกทีนึงนะครับเห็นทีมช่างบอกว่าอย่างนั้นนะครับไม้ที่มาสร้างหอพระไตรปิฎกนะครับ เป็นภาพรวมต่างๆที่ ตรงจุดก่อสร้างนะครับก็จะอย่างที่เห็นครับ สำหรับใครที่มีโอกาสนะครับแวะมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นหรือจะมาร่วมช่วยกันสนับสนุนนะครับก่อสร้างคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อที่จะให้ มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสิ่งสำคัญจรรโลงพระพุทธศาสนาไว้นะครับเพื่อให้ชนรุ่นหลานได้เรียกว่าให้ระลึกนึกถึงนะครับและก็รักษาไว้ให้สืบต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ